สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นป .1 ทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้พบกับคุณครูเสริมศรีในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ นักเรียนคะคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไปคะจำได้ไหมคะ ถ้ายังจำไม่ได้เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง เราเรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคกลางนะคะ เช่น องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม เป็นพระปฐมเจดีย์ที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา ในองค์พระปฐมเจดีย์มีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า 2. อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย จังหวัดสุโขทัย เป็นโบราณสถานที่สำคัญ ซึ่งได้รับการยกย่องจากยูเนสโกว่าเป็นมรดกของโลกนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2543 ต่อไปอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง และได้รับการยกย่องจากยูเนสโกว่าเป็นมรดกของโลกเมื่อปีพ.ศ. 2543 ต่อไปพระปรางสามยอด อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีนะคะ พระปรางสามยอดนี้เป็นการก่อสร้างแบบขอมค่ะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้แหล่งวัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคใต้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนสามารถบอกสิ่งที่นักเรียนเรียนรู้ได้ดังต่อไปนี้ 1. นักเรียนสามารถบอกแหล่งวัฒนธรรมของภาคใต้ได้ 2. นักเรียนสามารถช่วยกันอนุรักษ์แหล่งวัฒนธรรมของภาคใต้ได้ 3. นักเรียนสามารถบอกสิ่งที่นักเรียนภาคภูมิใจของแหล่งวัฒนธรรมในภาคใต้ได้นะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ นักเรียนคะ ภาคใต้ของเรามีกี่จังหวัดคะ ภาคใต้ของเรามีทั้งหมด 14 จังหวัด 1. จังหวัดชุมพร 2. จังหวัดสุราษฎร์ธานี 3. จังหวัดนครศรีธรรมราช 4. จังหวัดสงขลา 5. จังหวัดพัทลุง 6. จังหวัดปัตตานี 7. จังหวัดยะลา 8. จังหวัดนราธิวาส 9. จังหวัดระยอง 10. จังหวัดพังงา 11. จังหวัดภูเก็ต 12. จังหวัดกระบี่ 13. จังหวัดตรัง 14. จังหวัดสตูล ไปเลยค่ะ เราไปเรียนรู้แหล่งวัฒนธรรมของภาคใต้กันเลยนะคะ แหล่งวัฒนธรรมของภาคใต้อย่างเช่น พระบรมธาตุไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ภายในองค์พระบรมธาตุไชยา บรรจุด้วยพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะคะ สถาปัตย์ลักษณะของพระบรมธาตุไชยาจะเป็นสถาปัตย์แบบศรีวิชัยนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรมุขค่ะ ต่อไปวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ปูชนียสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคใต้ สถาปัตย์แบบรูปทรงระฆังคว่ำ ต่อไปมัสยิดกลางอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี เป็นศาสนสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคใต้ ของศาสนาอิสลาม รูปทรงคล้ายกับทัชมาฮาลของอินเดีย มีโดมใหญ่อยู่ตรงกลาง ใช้ละหมาดในวันศุกร์นะคะ ต่อไปวัดชัยธาราราม จังหวัดภูเก็ต หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัดฉลอง เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดภูเก็ต สถาปัตยกรรมศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ที่งดงามมาก ต่อไปวัดคูหาวิมุขจังหวัด
ยะลา
เป็นวัดพระนอนที่มีขนาดใหญ่นะคะ ต่อไป พระอุโบสถสุนทาวาสจังหวัดพัทลุง นักเรียนคะ แหล่งวัฒนธรรม ของภาคใต้ยังมีอีกมากมายนะคะ ถ้านักเรียนอยากรู้ให้นักเรียนไปสืบค้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนคะเวลานักเรียนไป เที่ยวชมแหล่งวัฒนธรรมแต่ละที่ นักเรียนต้องช่วยกันรักษาความสะอาด ไม่ทำลายแหล่งโบราณสถานนะคะ เราต้องช่วยกันอนุรักษ์แหล่งโบราณสถานให้อยู่นานๆ เรามา ประลองคำถาม เกี่ยวกับแหล่งวัฒนธรรมของภาคใต้กันอีกครั้งหนึ่ง นักเรียนคุณครู จะมีคำถามและให้นักเรียนนำพยัญชนะ ที่ตรงกับคำถามมาใส่หน้าข้อ อย่างเช่นข้อ 1 จังหวัด ใดของภาคใต้ที่อยู่ใต้สุด คำตอบที่ถูกต้องขอไข่จังหวัด นราธิวาสนักเรียนก็เอาขอไข่มาใส่หน้าข้อ ข้อที่2ภาคใต้ของเรามีกี่จังหวัด กอไก่14จังหวัดนักเรียนก็นำพยัญชนะกอไก่มาใส่หน้าข้อ ที่เหลือให้นักเรียน ทำให้ครบนะคะ เรามาสรุปบทเรียนเกี่ยวกับแหล่งวัฒนธรรมของภาคใต้กันอีกครั้งหนึ่ง พระบรมธาตุไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เป็น พระบรมธาตุไชยาทรง สี่เหลี่ยมจัตุรมุข ต่อไปวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช มัสยิดกลางอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี วัดชัยยาธาราราม จังหวัดภูเก็ต หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัดฉลอง วัดคูหาวิมุข จังหวัดยะลา พระอุโบสถสุนทาวาส จังหวัดพัทลุง เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งวัฒนธรรมท้องถิ่นในภาคใต้ไปแล้วนั้น ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถกลับมาทบทวนใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง หรือนักเรียนจะอ่านในใบความรู้ก็ได้นะคะ แต่เมื่อนักเรียนเข้าใจดีแล้ว อย่าลืมนำไปปฏิบัติใช้เกี่ยวกับแหล่งวัฒนธรรมของภาคใต้ให้ถูกต้อง แต่ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าภาคใต้มีแหล่งวัฒนธรรมใดอีก ให้นักเรียนไปสืบค้นเพิ่มเติมนะคะ คุณครูมีใบกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งตามวันเวลาที่โรงเรียนกำหนด โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ